อันนี้เป็นต้มยำค่ะทุกคน ต้มยำไข่ปลาตะเพียนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หยกต้มยำเสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นปลาตะเพียนที่หยกเอาไปทำปลาส้มนะคะ ทุกตัวบางตัวก็มีไข่ค่ะ มีไข่เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีพุงนะคะ พุงปลา พุงปลานี่อร่อยมากอย่าทิ้งนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นไข่ของปลาตะเพียนตัวใหญ่ค่ะหยกนำไปทำลาบนะคะ ส่วนตัว ส่วนหัวส่วนก้างมันก็นำมาต้มยำนะคะ แล้วก็รวมกับพวกพุงปลาต่างๆของปลาตัวอื่นนะคะ ก็ได้เป็นหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเนื้อหยกก็นำไปทำเป็นลาบค่ะ แล่เนื้อออกไปลาบนะคะนี่ค่ะ ปลาตัวเดียวได้2เมนูเลยค่ะ มาค่ะ อร่อยด้วยกัน ลาบปลาสูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมนะคะ หอมๆเลยค่ะ หอมเจียวกระเทียมนะคะ พักไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาเนื้อปลาลงมาผัดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้รวนผัดเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อมาเราก็จะมาปรุงค่ะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ อูมามิใส่ลงไปก่อนค่ะ พริกป่นค่ะ ข้าวคั่วค่ะ อันนี้มีข่าซอยด้วยนะคะหยกจะใส่ข่าลงไปด้วย ข่าในสวนเรานี่แหละค่ะ สูตรนี้ใส่น้ำปลาร้านะคะ บอกเลยว่ากลมกล่อมมากค่ะ ใส่แค่นี้ก่อน นี่ค่ะ ตามด้วยพริกลาบนะคะ พริกลาบค่ะ รสชาติก็ออกกลิ่นคล้ายๆผงมาล่านะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีกลิ่นของมะแขว่นนะคะ มะแขว่นนี่ค่ะ ส่วนผสมของเขาพริกแห้ง เม็ดผักชี มะแขว่น ดีปลีนะคะ เกลือนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ปรุงเครื่องปรุงไปแล้วนะคะ แต่ก็จะใส่พริกลาบเพิ่มลงไปนะคะ จะให้หอมนะคะ ให้หอมมะแขว่นประมาณนี้ค่ะ มะนาวค่ะ มะนาว มะนาว เปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักที่ใส่ในลาบที่อร่อยมากนะคะ ใส่ในลาบเหนือนะคะ เขาจะเข้ากันและกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หยกผักแพรวนะคะ ที่สวนนะคะ มีที่สวนค่ะ อันนี้หยกจะซอยใส่นะคะ นี่ค่ะ ผักแพรวที่หยกซอยแล้วนะคะ หั่นแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลย แล้วก็ชิมรสชาตินะคะลาบปลาตะเพียนนะคะ ใครยังไม่เคยลองสูตรนี้ลองนะคะ รับรองว่าหอมนะคะ หอมกลมกล่อม น่ากินมาก ก็ใส่นี่ค่ะ เครื่องเจียวของเราคนเข้าไปนะคะ ให้เข้ากันหน่อย ที่เหลือก็เอาไว้โรยนะคะ โรยเพิ่มความสวยงามและความกรุบกรอบอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เวลาเคี้ยวเข้าไปเขาจะเป็นกรุบๆนะคะรสชาติ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ กลมกล่อมมาก หอมพริกลาบนะคะ ชิมอีกรอบ อร่อยจริง อร่อยกลมกล่อมแล้วก็หอมผักแพวนะคะ เลิศค่ะ ลาบปลาตะเพียนสูตรนี้ บอกเลยว่าเด็ดสุดนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ กินคู่กับผักสดในสวนค่ะ นี่ค่ะ ผักจิกน้ำหรือว่ากระโดนน้ำนะคะ โอ้โห แตกยอดอ่อนงามเลยค่ะ พอดีกินนะคะ กับลาบเหมาะเลยค่ะ แล้วก็ใบชะพลูทุกคนเยอะแยะมากนะคะ เยอะแยะมากเลย แล้วก็มีนี่เลยที่ขาดไม่ได้มาค่ะ เครื่องดื่มนะคะ จิบ ขาดไม่ได้ค่ะ ค่ะ นี่ ลูกโดดแซ่บมากนะคะ เม็ดละคำพอดีเลยนะคะ มาค่ะ อร่อยด้วยกัน